สวัสดีค่ะ ไปโดนก็หลอกอีกแล้ว
เดี๋ยวมัน
น้องแก้วไม่เข็ด
เดี๋ยวมัน
เออ
ก่อนเคยช้ำใจอยากได้เพชรต้องมาโศกา
ชอบ ตายว่ะ
ตาเด็ด
จะ
นึกว่าเข็ดแล้วก็ยัง ไปโดนเขาหลอกอีกซ้ำน้องไม่จำไว้บ้าง อย่ามัวหลงเพลินกับเงินทางพี่คนรักจริงกับชิงชังต้องมานั่งช้ำใจ
ติดว่าพี่เพียแล้วไม่เรียกก็ลงเพีย โอ้ยฮะ
อะไรของมึงเนี่ย
โอ้วันนั้นมันเพียเลย
เปลี่ยนเพลงดีกว่า
โอ้เนี่ยเด็ดหน้าหมาแตกเลยเนี่ย
ยังอยู่ยังอยู่เปลี่ยนเพลงดีกว่า
เพลงอะไร
ขวานบิน
เฮ้ยมึงร้องได้เหรอ
โอ้โหกูร้องได้
ฉันก็เป็นแค่คนขี้เหงา ได้เจอน้องสาวแล้วตัวมันสั่นห้ามใจไม่ไหว อยากกดเบอร์โทรบอกแม่ว่าเจอสะใภ้ และแต่ว่าทำไมทำไมไม่มาให้ไวกว่านี้
ผิดที่ฉันไม่มีถุงยางแม่น้องนางต้องการใส่ถุงโอ้ที่รักช่างใจร้ายจงให้พี่ นอนชัก
ชักกระตุก
ชักว่าว
อะไร บ้าปะเนี่ย
ตายแล้วคุณพี่
เอาเถอะกลับบ้านไปเนี่ยกูแดกถุงยางฟันเฟือนเลยล่ะ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยแลบลิ้นด้วยแลบลิ้นด้วย
โอ้ยปากหน้าดูดเหลือเกิน
คุณ คุณพี่ทำบริษัทถุงยางอะไรนี่นี่คืออะไรอะเธอ
อุ้ย
โอ้โห
ยืดอกพกถุง
จริงเหรอ
เราจะมีเพศสัมพันธ์ทั้งทีอ่ะผู้ชายสมัยนี้มันไว้
เธอ ว้ายตายแล้ว
ไว้ใจไม่ได้
เนี่ยดีนะใส่ไปลื่นปื๊ดเลยนะเนี่ย
จริงโอ้โหจริงจริงพูดเล่นเขา
ยี่สิบปีที่ตัวเจ๊เป็นกระเทย
ยังไม่เคยรู้จักกับความเสียว
ขอสักครั้งได้ไหมแค่ครั้งเดียว ใจแสนเปลี่ยวฉันว่าเว เจ๊อยากตาย
เจ๊อยาก
มีด้วยเหรอมีคำคมด้วยเหรอ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เจ้า
ความจริงหนีจริงสิ่งนี้ยาก
เฮ้ย
เฮ้ย
กินปูนมากนอนทองมีต้องแหน
เอ้ย เอ้ย
เฮ้ย
สีเดิมดำหรือจะทำเป็นสีแดง
ว้าย
อันอินแปลงเขาก็รู้ว่าอินปลอม
เฮ้ ยเอาอีกเอาอีกเอาอีก
คำว่ารักเริ่มแรกจากลอลิง
ตัวล้อ สะกดเฮียอะไรลอลิง
ไว้แต่น้องน้องสาว
อันนั้นมันหลอกอีชิบหาย
พูดได้แค่นี ได้แค่นี้จะเอาอะไร
เดี๋ยว มึงเชื่อกูไหม
เอ้ยเอางี้ดีกว่า
ทำไมวะ
ทำไมไม่มาจุก
ไม่ใช่ มึงจะมองอย่างนั้น
เหมือนต้นหัวไม่หัวเต้าอ่ะ
มันมันป่วย
รู้ได้ไงอ่ะ
มันเป็นสะดูจึง
สะดือจุน
โดนอ๋อมึงเชื่อกูไหมพอเลิกฉากเมื่อกี้แล้วกูไปแต่งตัว
เออ
แล้วก็กูเดินไปเยี่ยวห้องน้ำอ่ะทำไม
เออ เออ
เออ
หมายังเห่าเลยอ่ะ
เฮ้ยหน้ามาด้วยเฮ้ยที่เราต้องแต่งตัวแบบเนี้ย ต้องไปเอาแหวนมาให้ได้นะ
ใช่
ใช่
จะไปบ้านของท่าน
ไอไอไอชื่ออัศวินวงศ์อะไรอ่ะ
อะไรไม่ใช่
อะไรวะ คุณพระประยูน
คุณพระพระประยูน
นั่นแหละ
ถ้างั้นเราไปด้วยกัน
อยู่บ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้
แม่เสือสาว
นั่นแน่
ในตาสวย อ่อนและถวย จูสร้องไงวะ
อยากลิ้มลอง ช่างโลมลิ้น ชิมได้ไหม อ่ะแดกเข้าไปดิเฮีย
ไปเร็ว
บ้าปะเนี่ย อะไรอะไรนะ
ไปไปไปพวกเรา
เป็นเสือไง
เอ้ยเดี๋ยวพกหวีมาทำไมอ่ะ
ผมยาว
โอ้โหผมยาว ผมมึงสั้นกุดอย่างกับหางหมาเลยนะโอ้ยเดี๋ยว เพิ่งเห็น
อะไรอ่ะ
มีขนหน้าอกด้วย นี่เดี๋ยวเดี๋ยวชูจักรแล้หน่อยสิ โอ้โห อันเนี้ยเขาเรียกว่าขนวันมิน
อะไรอ่ะคุณมันมิ้น
อ่ะขนวันมินภาษาอังกฤษนี่ อันนี้ทูมิน
อ๋อ
นี่อันนี้วันมิน
อ่า
อันนี้ทูมิน
อ่า
นี่มาดูวิตามินนี่
เอ๊ะ
ถ้าดูไม่ได้นี่ดูยูเกิร์ตนี่โยเกิร์ต มันแพงออกมาสามเม็ดไปรีบไปเถอะ
ไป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 
ไปเร็ว เขาจับได้
รองเท้าเดินยากมากเลย
นี่แต่งให้ลำบากให้ดิ
ทุกๆคนหมายปลอมตัวเข้าสู่บ้านของคุณพระประยูร
อย่าขำดิ
ฉากนี้ครับขอจงมือสูง